อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะ วันนี้เราชวนกันมารดผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งกินดี กินแล้วตาหวาน ตาสวย รู้ไหมคะทำไมเขาพูดกันอย่างนี้ ก็เนื่องจากผักบุ้งเนี่ย มีวิตามินเอสูงมาก ซึ่งเหมาะกับคนในยุคนี้นะคะ เพราะอะไรล่ะ เราดูหน้าจอกันเยอะมาก เพราะฉะนั้น อย่าให้เสียสายตา ก็ต้องบำรุงสายตากันก่อน เพื่อให้ร่างกาย แล้วก็สายตาแข็งแรง ชวนกันมากินผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งของสวนตั๊กแตนย่านยาวออก พร้อมเสิร์ฟค่ะ